ช่วงนี้ที่ประเทศอังกฤษเขามีการขายดอกป๊อปปี้กันค่ะ อย่างเมื่อกี้หม่อมไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเห็นมีคนมาขายดอกป๊อปปี้ การขายดอกป๊อปปี้มีความหมายเพื่อระลึกถึงทหารและผู้เสียชีวิตในสงคราม โดยเฉพาะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็สองนะคะ ดอกป๊อปปี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำและการเสียสละ เนื่องจากว่ามันเป็นดอกไม้ที่ขึ้นง่ายในพื้นที่สงครามที่ถูกทำลาย เช่นในแถบยุโรปที่มีการสู้รบอย่างหนักในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง การรำลึกถึงผู้เสียสละในสงครามจัดขึ้นในวันที่เรียกว่า Remembrance Day ซึ่งตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนของทุกปี คนอังกฤษเขาจะแสดงความระลึกถึงทหารผู้กล้าและผู้เสียชีวิต ด้วยการติดดอกป๊อปปี้สีแดงบนเสื้อ และมีการบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนทหารผ่านศึก และครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม ดอกป๊อปปี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความอาลัยและการรำลึกถึงผู้ที่เสียสละชีวิตเพื่อประเทศ แล้วก็ในทุกๆปีที่อังกฤษวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เวลา สิบเอ็ด โมงเช้าเป็นช่วงเวลาสำคัญเลยนะคะ ที่ผู้คนทั่วประเทศจะหยุดนิ่ง เพื่อรำลึกถึงทหารผ่านศึกและผู้เสียชีวิตจากสงคราม โดยเฉพาะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและก็สองนั่นเอง อันนี้ออกข้อสอบ Life in the ยู เค ด้วยนะคะ ซึ่งเขาจะหยุดนิ่งเป็นเวลา สอง นาที เวลา สิบเอ็ด โมงนะคะ ซึ่งการหยุดนิ่งเป็นเวลา สอง นาที เวลา สิบเอ็ด โมงนี้มีขึ้นเพื่อรำลึกถึงช่วงเวลาเดียวกันในปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด เมื่อการสงบศึกสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ได้รับการลงนาม โดยในขณะนั้นสัญญาณสงบศึกได้หยุดการสู้รบในเวลา สิบเอ็ด โมงของวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ในวันนี้นักเรียนนักศึกษารวมถึงประชาชนชาวอังกฤษทั่วไป มักจะเข้าร่วมกิจกรรมรำลึก โดยการติดดอกป๊อปปี้สีแดงไว้บนเสื้อ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการรำลึกและก็การระลึกถึงผู้ที่เสียชีวิตในสงครามนั่นเองค่ะ Happy Halloween สองพันยี่สิบสี่ นะคะทุกคนวันนี้ที่ประเทศอังกฤษช่วงเย็นๆ เด็กๆก็จะออกไปล่าลูกอมกันค่ะ หม่อมเองก็เคยเห็นแต่ในหนังในทีวีที่เขาเฉลิมฉลอง เพิ่งเคยพามิลลี่ไปล่าลูกอมตอนที่มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยแหละค่ะ ต้องบอกว่าสนุกมาก สนุกแบบไม่น่าเชื่อว่าจะสนุกขนาดนี้ ความรู้สึกคือไม่ใช่ว่าให้เด็กๆแต่งตัวเป็นผีน้อยน่ารัก แล้วไปเคาะประตูบ้านล่าลูกอมเท่านั้นนะคะ มันเหมือนกับเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณี จะให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับที่เราเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์บ้านเราเลยค่ะ การเดินเคาะประตูบ้านในละแวกใกล้เคียงวิ่งนะคะ เคาะประตูล่าลูกอมสนุกอะ เพื่อเก็บลูกอมหรือว่าขนมหวานถือเป็นกิจกรรมที่สร้างความตื่นเต้น และความสนุกสนานให้กับเด็กๆ กิจกรรม Trick or Treat ทำให้ครอบครัวและก็ชุมชนได้มีโอกาสพบปะกัน บ้านเรือนตกแต่งด้วยโคมไฟฟักทองสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองและอบอุ่น สะท้อนถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรมและความเชื่อดั้งเดิม ทำให้คนรุ่นใหม่ได้สัมผัสและสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมที่เก่าแก่เต็มไปด้วยความหมาย ดังนั้นการล่าลูกอมในวัน Halloween ไม่ใช่เพียงแค่กิจกรรมสนุกสนานของเด็กๆเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นการสืบทอดแล้วก็สร้างความเชื่อมโยงระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ในเทศกาลที่สำคัญนี้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Mommy and Millie Life in ยู เค พาเพื่อนๆมาดู Bonfire Night หรือว่า Guy Fawkes Night นั่นเองค่ะ ทุกๆวันที่ ห้า พฤศจิกายน ท้องฟ้ายามค่ำคืนทั่วสหราชอาณาจักรจะเต็มไปด้วยสีสันจากดอกไม้ไฟ แล้วก็การจุดไฟหุ่นจำลองจากการฉลองเทศกาล Bonfire Night นะคะ หรือว่า Guy Fawkes Night นั่นเอง ซึ่งเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่รู้จักกันว่า Gunpowder Plot หรือว่ากบฏดินปืนนั่นเองค่ะ ที่ชาวคาทอลิกกลุ่มหนึ่ง วางแผนลอบปลงพระชนม์พระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งของอังกฤษ ด้วยการใช้ดินปืน เพื่อที่จะระเบิดรัฐสภาในวันที่ ห้า พฤศจิกายน วันนี้วันที่ หก เนาะเขาก็มีการจัดงานค่ะ ก็เป็นคืนแห่งกองไฟที่จัดขึ้นในหมู่บ้านเมืองเล็กเมืองใหญ่ต่างๆทั่วสหราชอาณาจักรนะคะ หลังจากที่มีการจุดเพลิงแล้วเนี่ยเขาก็มีการจุดพลุที่สวยงามให้ได้ชมกันด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ Mommy Emily Life in ยู เค ในวันนี้ เราไปชมบรรยากาศการเปิดไฟที่เมืองที่หม่อมอาศัยอยู่นะคะ หรือว่า League Light Switch On นั่นเองค่ะ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีก่อนในช่วงของเทศกาลคริสต์มาส ภายในงานก็จะมีในส่วนของของเล่นให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ ทั้งเด็กเล็กและเด็กโตลุงซันต้ามาทักทายเด็กๆกันด้วย ยังไงชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ รวมถึงอยากติดตามเรื่องราวของ Life in ยู เค ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ Mommy and Millie Life in ยู เค ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ สวัสดีค่ะ